สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เขียวจะมาเล่านะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขียวจะได้ไปทำ MOU ที่ สปป.ลาวนะครับทุกคน ก็คือ เขียวนะมาทำงานที่ไทย 4 ปีกว่าแล้วไม่เคยไปนะครับทุกคน แต่ก่อนหน้านี้ก็ทำแค่บัตรสีชมพูเนาะ ก็เที่ยวแรกนะครับ มาทำงานที่ไทยก็มาทำงานเกี่ยวกับโรงงานน้ำดื่ม ทำงานหนักนะครับทุกคน ก็ทำเจอเจ้านายไม่ดีบ้างทุกคน ก็อดอยู่นะครับทุกคน เจ้านายเอาเปรียบนะครับ ก็คือทำงานเกินคำว่า 12 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงอะ บางวันนะครับ ทำงานหนักแล้วมันก็ไม่ได้ค่าแรง มันก็ไม่คุ้มนะครับทุกคน ก็ตัดสินใจออกมานะครับ อยู่ตรงนั้นก็ 9 เดือนนะครับ ก็ทำ MOU ไป ตัดเงินไปประมาณ 18,000 แต่ก็ไม่ได้นะครับทุกคน ก็จำใจนะครับ เพราะว่ามันเกินแล้วนะครับ มันเกินจะทนที่เราจะต้องอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เขียวด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เขียวซีเรียสเรื่องเอกสารนะครับ ไม่ว่าเขียวหรือคนอื่นนะครับ ที่เป็นคนลาวมาทำงานที่ไทยก็ต้องการมีบัตรสีชมพูนะครับ มีบัตรแรงงานหรือ MOU นะครับ มีบัตรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปนู่นไปนี่มันจะได้สะดวกนะครับทุกคน มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับทุกคน เพราะว่าบัตรสีชมพูเนี่ยเป็นอะไร บัตรแรงงานไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือบัตร MOU นะครับ เป็นบัตรที่เราไปไหนก็สะดวก เราสามารถอยู่ได้แบบเหมือนคนไทยเลยนะครับทุกคน ไปนู่นไปนี่ไม่ต้องกลัว ตม. นะครับ ไม่ต้องกลัวตำรวจนะครับทุกคน ก็ครั้งเนี้ยเขียวน่าจะไปประมาณช่วงหลังสงกรานต์นะครับทุกคน ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะครับ แต่ก็ดีใจนะครับ แต่ก็ถ้างานมาลงตัวมากกว่านี้ยิ่งจะดีใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบถึงเราจะทำงาน ถึงเราจะนั่นนะครับทุกคน ถึงเราจะมีงานให้ทำนะครับ ถึงเราจะมีงานให้ทำ แต่เจ้านายที่เขียวอยู่ตรงนี้ก็มันยังไม่ลงตัวนะครับ ก็งานยังมีการปรับเปลี่ยนตลอดนะครับทุกคน เราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะได้ออกนะครับ เพราะว่ามันเข้ากดดันเราหลายเรื่องเกินไปนะครับทุกคน คนลาวที่มาทำงานที่ไทยเนี่ย ต้องไปต่อพาสปอร์ตทุกเดือนนะครับทุกคน สำหรับคนที่มาถูกต้องนะครับ มาตามหน้าด่าน ถูกจ้ำออกจ้ำเข้าถูกต้องนะครับ ก็คือต้องไปต่อทุกเดือน เพราะว่ามันยังไม่ได้ทำ MOU นะครับ จนกว่านายจ้างจะทำให้นะครับ ก็คือนานนะครับ บางคนเป็นปีนะ อย่างเขียวเนี่ยเป็นปีเลยนะครับ ถึงจะได้นะครับ เพราะว่า นายจ้างเขาไม่ได้ทำให้นะครับ ทีแรกๆ เขาไม่ทำให้นะ จนกว่าเราจะทำงานเป็น ทำงานโอเคอะไรประมาณนี้ เขาถึงจะทำให้นะครับ บางที่จะเป็นแบบนั้นนะครับทุกคน แต่ที่เขียวมา ที่อยู่เขียวตรงเนี้ย เขาเริ่มแบบจัดเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ก็คือคนที่มาใหม่เขาจะหักไปเลยนะครับ หักไปเลยนะครับ ถ้าคุณเข้ามาคุณต้องทำ MOU นะครับ ไม่ทำเขาก็ไม่เอานะครับ คุณต้องทำนะครับทุกคน ก็คือหักตังค์เราไปเลยนะครับ เงินเดือนมาก็เขาหักไปแรกๆ ก็ 4,000 ไปเลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็นี่แหละ เวลาเรามาทำงานที่ ไม่ว่าที่ไหน การเริ่มต้นใหม่มันก็ต้องเริ่มจากศูนย์หมดทุกคน มันก็เริ่มจากศูนย์ จากไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เขียวรู้สึกว่ามาทำงานที่ไทยเนี่ยเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเขียวทำเอกสารทำ MOU นะหลายครั้งมาก ทำแล้วก็ไม่ได้นะครับทุกคน ทำแล้วก็ติดโควิดนะครับ เพราะว่าช่วงที่เขียวทำมันเป็นช่วงโควิดนะครับ เป็นช่วงที่เขียวย้ายงานบ่อยนะครับ งานบางที่ ไม่ใช่ว่าเราอยากย้ายนะครับทุกคน บางที่มันก็หนักเกินนะครับ บางที่มันก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้างนะครับ บางที่ก็เจ้านายไม่ดีบ้างอะไรประมาณเนี้ย คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขียวก็ทำบัตรสีชมพูแล้วนะครับ แต่ว่านายจ้างเขาไม่ให้สำเนานะครับ เป็นนายจ้างที่แบบดุดันนะครับ เป็นนายจ้างที่พูดคำหยาบ เป็นนายจ้างที่จุกจิกจู้จี้เกินไปนะครับ เขียวไม่ชอบนะครับ เป็นนายจ้างที่สั่งงานแล้ว คือเขียวไม่ชอบเจ้านายที่แบบดุเกินไปอ่ะ เอาแบบพอประมาณอะ เราไม่เป็นก็บอกเราดีๆ แบบ คืออันนี้เขาจะบอกครั้งเดียวนะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สามต้องเป็นนะครับทุกคน ถ้าไม่เป็นเนี่ยโดนด่านะครับ ก็คือ โอ้โห โหดเกินนะครับ ก็ต้องทำให้มันเป็นนะครับทุกคน ก็เขียวก็จำใจอดอยู่นะครับทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจเขียวด้วยนะครับ ในการไปทำ MOU ครั้งนี้ก็ให้เขียวเดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน ก็เป็นอะไรที่เขียวคาดหวังนะครับว่าต้องได้นะครับ เพราะว่ารายชื่อมันมาแล้ว เราต้องไปให้ได้นะครับ เราต้องเอามาให้ได้ MOU วีซ่านะครับ บัตรแรงงานนะครับ Work Permit นะครับ ต้องเอามานะครับทุกคน ต้องให้ได้นะครับ ไปลาวครั้งนี้เขียวจะกินอาหารลาวให้จุใจไปเลย ไม่ว่าจะเป็นปาเต้นะครับทุกคน ปาเต้หรือว่าเป็นปาเต้แล้วก็เป็นข้าวเปียกนะครับ อะไรพวกนี้เป็นอาหารลาวๆ เป็นลาบของลาวเนี่ยอร่อยนะครับ คนลาวคิดว่าอาหารลาวอร่อยนะครับ เขียวว่าคิดว่าอาหารลาวอร่อย คือลาบที่ลาวเนี่ยเขาจะใส่ผักหอมใบสะระแหน่นะ ที่เป็นของลาวจริงๆ นะ ไม่ใช่ใบสะระแหน่ที่คนไทยปลูกนะ มันไม่เหมือนกันนะครับทุกคน กลิ่นมันจะไม่เหมือนกัน ของไทยมันจะกลิ่นแรงเกินไป ของไทยนะ มันจะฉุนเกินไป แต่ของลาวมันจะไม่นะครับทุกคน มันจะหอมจริงๆ นะครับ แต่ที่ไทยเนี่ยถ้าซื้อลาบเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ใส่เลยนะครับ ใบสะระแหน่ เขาจะใส่แค่ต้นหอมผักชีนะครับ แต่ที่ลาวเนี่ย ใส่หอมลาบ ต้นหอม พริก ไม่พริกป่นก็ต้องเป็นพริกดิบนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะได้อรรถรสมากขึ้นนะครับ คิดถึงอะ คิดถึงบ้านมากนะครับ 4 ปีกว่าไม่ได้กลับนี่ มาก็เจอโควิดทุกคน คิดว่ายังไง เขียวมาสู้ที่ประเทศไทยคนเดียวนะ ไม่ได้มีเพื่อนหรือมีญาติมีอะไรมาด้วย คือ ไม่รู้ว่าเวลาเราเจ็บเป็นหรือเวลาเราเหงา เวลาเราแบบอยากมีคนคุยแบบอะไรประมาณเนี้ย ปรึกษาอะไรประมาณเนี้ย เราเจ็บไข้ไม่สบาย เราจะไปหาใครทุกคน เราไม่มีใครช่วยเหลือเลย เงินเราสมมติเหมือนที่เขียวเคยเจอมา โดนไล่ออกจากงานไม่มีเงินเลย เขียวจะไปเอาเงินที่ไหน ใครจะให้อะไรประมาณเนี้ย มันเป็นอะไรที่ลำบากมากทุกคน ฝากทุกคนนะครับ ว่าอย่าท้อนะครับ ถึงบางครั้งเราจะท้อแต่เราอย่าถอย ให้สู้ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาวก็ตามนะครับ เขียวก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ต้องมีความอดทน มีความตั้งใจนะครับทุกคน วันหนึ่งเราต้องได้ เราต้องสำเร็จนะครับทุกคน ก็เขียวยอมรับว่าเขียวมาทำงานที่ไทยไม่มีเงินเก็บนะครับ เพราะว่าส่งตังกลับบ้านทุกเดือนนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เขียวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เขียวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ